อ่า พี่กิ่งครับโอเค เอาสมุดเล่มหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ สมุดเล่มหนึ่ง พี่เจ๋งสมุดเล่มหนึ่งครับ เล่มหนึ่งไหม อ่า ต้องมีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้านะคะเลขหนึ่ง
สระอสระอสระอัวสระอัวท่องทีละตัวจะได้ขึ้นใจ สระเอียสระเอียท่องไว้จำกันได้ไหมสระเอือสระเอือ
ไหนคะ
โตมา
มีไหม
ก็สระ
อ่ามีเล่มว่างไหมสมุดว่าง
สระเออก็ท่องจำได้
เอามาดูสิครับสมุดเล่ม
สระเอาและสระไอไม้ม้วนแม้เวลาจะเขียนต่างกัน สระเอาก็เรือและเรือ ก็ถือเป็นตัวสระ
อ่ะ ใครเอาสมุดเล่มหนึ่งมายกมือขึ้นค่ะ อ่ะไหนพี่พิมพ์ไหนสมุดครับไหนสมุดลูก อยู่ไหนเอ่ยอ่ะใครไม่มีสมุดคะ มีเล่มอื่นไหมคะลูกมีเล่มอื่นไหม อ่ะถ้าไม่มีเล่มอื่นอ่ะคุณตุ๊กมีกระดาษ เอ สี่ สักแผ่นไหมคะ อ่ะไปเอามาเลย พอเด็กๆจริงๆอ่ะครูจะไม่ให้เขียน วันที่ก่อนนะ
นี่คือพ่อกับพ่อแค่ตั้งเลย
อ่ะถ้าใครเขียนไปแล้วก็ไม่เป็นไรตรงนี้ให้เขียนว่าอันนี้เป็นภาคเรียนที่เท่าไหร่คะ ภาคเรียนที่ ฮะ อ่าตอนนี้เป็นภาคเรียนที่ อ่าภาคเรียนที่สองเขียนตรงกลางหน้ากระดาษตรงนี้อ่าขอหนึ่งเล่มเดี๋ยวครูเขียนให้ดู
อ่ะใครไม่มีสมุดลูก เอาคนละแผ่นค่ะคุณเก่ง
แอนฟิลครับ
มันฟิวมาเอาสมุดมาเอากระดาษไปเลยลูก
ภาคเรียน แป๊บนึงนะคะ อ่าภาคเรียนที่สองอย่างนี้เลย
ใจให้แกลำบากพ่อจะตั้งนี้
นี่ค่ะ
แกพ่อไม่ได้
เป็นตัวอย่างเลยนะคะ ถัดจากหน้าปริศนาคำทายใช่ไหมหน้านี้เลยเขียนว่าภาคเรียนที่สองอ่ะ เขียนว่าภาคเรียนที่สองนะคะ
ไม่เอาแล้วนะ
เขียนเสร็จยังเขียนเสร็จแล้วเปิดไปหน้าถัดไปถึงจะเริ่มเขียนวันที่ และเขียนตามบนกระดาน โอเคนะคะอ่า ภาคเรียนที่สองแบบนี้ค่ะ อ่ะเขียนตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ อันนี้ อ่ะอันนี้ค่ะ
ให้เขียนวันที่ไหมอะ
วันที่ค่อยเขียนเขียนคำว่าภาคเรียนที่หนึ่งที่สองก่อนอ่ะ เขียนภาคเรียนที่สองเขียนหน้านั้นแหละ หน้าถัดจากปริศนาคำทายให้เขารู้ว่าข้างหน้านี้คือภาคเรียนที่หนึ่งข้างหลังนี้คือภาคเรียน ภาคเรียนที่สองเริ่มจากวันที่ เริ่มจากวันที่เท่าไหร่วันนี้ อ่ะวันที่หนึ่งนะคะพอเขียนภาคเรียนที่สองเสร็จแล้วเปิดไปหน้าถัดไป และถึงจะเขียนวัน วันที่ครับผม อ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดู บนกระดานนะแต่เด็กๆรู้แล้วนะคะว่าเขียนในหน้าไหนหรือตำแหน่งไหน เดี๋ยวครูจะเขียนคำว่าภาคเรียนที่สองให้ดูนะคะ รอเอียนอ เรียน ทออี อ่ะทออีทีไม่เอกที่ อ่ะภาคเรียนที่สอง
นั่ง
เขียนลงไปเลยนะคะเสร็จแล้ว วันที่ในหน้านี้ไม่เขียนนะคะ
ว่าเขาช่วยเหลือตัวเองได้
จะไปเขียนหน้าต่อไป อ่า
ให้เขาอยู่ห้อง
อ่าถูกต้องค่ะ
อาจารย์เดี๋ยวจะตอน
ถ้าหลังจากปริศนาคำไทยเขียนมันไม่พอ
ว่าไปแค่นั่งแล้วแม่
อะไรนะลูก
ถ้าหลังจากปริศนาคำไทย
อ่ะ เดี๋ยวนะ คนหนึ่งรอเรือคนหนึ่งปอปลา คนหนึ่งชอเชอ แสดงว่าจำได้ไหม อ่าจำไม่ได้ทำไมครูถึงเดินไปปิดของน้องอันเพราะว่าครูบอกว่าไม่ให้ ไม่อะไร ไม่ให้ดูอ่า เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะได้ไหมนะอ่าเมื่อใครเขียนวันที่เสร็จแล้วต่อไปเขียนว่า ขอเอีย นอ เขียนเขียนอะไรคะเมื่อกี้ที่เราท่องไปเขาเรียกว่าอะไร
กอไก่ถึงฮอนก
อ่ากอไก่ถึงฮอนกฮูกมันคืออะไรล่ะ
พยัญชนะ
อ่าพยัญชนะ พยอะยอพยัญชนอะ ชนะพยัญชนะ ไทย อ่า วันที่หน้าต่อไปเลยลูกหน้านี้ค่ะเริ่มหน้านี้เลยอ่ะกอไก่ถึง อ่ะคอนกฮูกซึ่ง จะเริ่มที่กอไก่ และไปจบที่โค คออะไรคะ คอระฆังอ่ะแสดงว่าตรงนี้บรรทัดนี้มีกี่กี่ตัว มีกี่ตัวเอ่ย
ครูครับ คลิกหน้าไปที่สามครับ
นี่นี่นี่บรรทัดนี้บรรทัดเดียว
คลิกตรงนี้ไปที่สามครับ
อ่ะ ตรงนี้ต้องเป็นจุดจุดจุด อ่ะ ก็ไม่รู้แหละไอ้ที่กากบาทตรงนั้นคือตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้เติมเองแต่รู้ว่าจบที่คอระฆังคอคอระฆังต่อแล้วตัวอะไรคะ เฮ้ย อย่าเงียบสิไหนบอกว่าจำได้ อ่าดังๆหน่อย อ่างองู ก็ตรงนี้ก็งองูต่อแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก กี่ตัว แถวหนึ่งจะมีกี่ตัวคะ แถวหนึ่งจะมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเท่ากับว่าเราจะมีกี่แถว
ห้าแถว
หกแถวนะคะหกแถวอ่ะเขียนเลย เขียนเลยนะคะอย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมอะไรเอ่ย อย่าลืมหัวข้อของมันนะ เส้นตรงนี้อ่ะเส้นตรงนี้เปรียบเสมือนเส้นสี เส้นสีอะไรในสมุดของลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะคือเส้นอะไร เขียนหน้าเส้นแดงนะคะเขียนไม่พอลบเขียนใหม่ค่ะ ถ้าใครเขียนตัวอักษรตัวอ้วนตัวห่างตัวใหญ่เกินไป จะทำให้วันที่หนึ่งบรรทัดไม่พอเพราะฉะนั้นลบ แล้วก็พยายามเขียนตัว บางกว่าเดิมพศ ลองเขียนใส่ไปดูซิถูกไหม อ่าเดือนนี้เดือนอะไรจานชอชิง
เกณฑ์นี้เกณฑ์นี้ต้องแยกไหม
ชอช้าง
ต้องคุยกับพ่อแม่เขาก่อนให้เขารับ
ครูบังได้ ซอโซ่ แล้วก็ชอ อ่ะชอเชอ โอเคชอเชอแล้วก็ ยออะไรคะ อ่า ยอผู้หญิง ยอผู้หญิงแล้วตัวอะไรต่อ อะไรนะ ดังๆอ่าออกเสี ยนว่าดอชดา
เดี๋ยวก็เห็นลูก ลูกไปนั่งข้างหน้าเลยไปไปนั่งหน้าลิซ่าเลยไป จะได้มองเห็นไป
อ่ะตรงนี้เลยค่ะมาเลย
เดี๋ยวงานเดินไม่เห็นนะ ไม่เห็นไปนั่งข้างหน้าเลยนะข้างแอลแอนฟิลเลยไป
ตรงนั้นได้ไหม
โอ้ให้นั่งหน้าไม่นั่ง
กามิกามาหลังอันนี้มา มาลูกมา อ่ะดอชดาแล้วก็ตอ ตออะไรคะ ตอปะ อย่าลืมตอประตักสี ตอประตักแล้วก็ ดังๆอ่าถอฐานแล้วก็
มองเห็นจะเจอของดินสอ อิม พี่อากิมมาไหมคุณครูดูซิอากิมทำอะไร ไหมคุณครูดูหน่อยวันนี้
แป๊บนึงนะคะ
ลบอะไรนะ
อ่ะถอฐานแล้วก็ทอนาง อ่า จ้ะเขียนตามนี้เลย ตอนนี้ครูจะเขียนให้ทุกตัวแล้ว อ่าแล้วก็ทออะไรนะคะ ทอนางมณโฑเสร็จแล้วทออะไร ทออะไรคะทอนางมณโฑแล้ว อ่าเป็นทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าเสร็จแล้ว
ไม่รู้ว่า
อ่านอเนน
เพราะว่าเด็กแค่ร้อยแปดสิบคุณครูก็สั่ง เด็กมาสองร้อยอัพนั้น
นอเนนแล้ว ตัวอะไรต่อคะ อ่านอเนนแล้วตัวอะไรต่อคะพี่ดิน พี่ดิน พี่ดินนอเนนแล้วตัวอะไรต่อ อะไรนะ
พอดู
ทอถุง อ่าคนอื่นล่ะ
โดเด็กโดเด็กโดเด็กค่ะโดเด็กครับ
อ่า ใช่ไหม
นอเด็กนอเด็กค่ะ
อ่าดอเด็ก ปากกาครูมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่อ่าดอเด็กแล้วก็ตอ อ่าตอเตา นี่สังเกตไหมว่าสองตัวนี้ที่อยู่ตรงกันเนี่ยมันออกเสียงเหมือนกันไหม ฮะ อ่ะนั้นดูนะ ดอ ชดาดอ อ่ะตกลงออกเสียงเหมือนกันไหมคะ อ่าอันนี้ตอ ปะตักอันนี้เป็นตอ อ่ ออกเสียงเหมือนกันไหมคะ อ่าออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
อ่าไม่เหมือนกันนะคะต่อเต่าแล้วก็ ตัวอะไรต่อ
ขอถูก
อ่าเพื่อนบอกต่อถุง ใครบอกว่าใช่ต่อถุงยกมือขึ้น อ่าได้ไหมกัปตัน ถอถุง แล้วก็ทอ
โอ้
อ่ะ
ทหาร
ทอทหารแล้วก็ทอ
มันไม่มีการแยก
อ่าทอธง ทอธงแล้วก็ อะไรนะน้องปิน อ่านอหนู ไม่ค่อยได้เลยแหละ เออปากกานี้น่าจะพังแล้ว ขนาดเพิ่งแกะใหม่เลยนะเนี่ย อ่านอหนูแล้วก็
บอใบไม้ค่ะ
อ่าบอใบไม้ บอใบไม้แล้วก็
ปอปลา
อ่าปอปลา ปอปลาแล้วก็ ปอปลามันไม่ตรงเลยเนี่ย
เอียง
อ่าปอปลามันเอียงอ่ะแล้วก็ขอ
พึ่ง
ขอพึ่งครับผม
มันจะมีเส้นแบบนี้
โอ้ ไม่ได้ มันกั้นไม่ได้ อ่า อ่ะขอพึ่งแล้วก็
ปลาตรงนี้แหละ
ใช่อ่ะคนไหนที่เขียนได้ก็เขียนต่อไปเลยนะคะ
ขอฝา
อ่ะ ขอฝา ขอฝาแล้วก็
พอพาน
อ่ะพอพาน อ่ะพอพานบรรทัดสุดท้ายนี่มองเห็นไหม อ่ะ
ไม่เห็นนะมอง
ใช่ใช่ลบเลยครับ แล้วก็เว้นระยะห่างมากกว่านี้อีกนะคะมันชิดเกินไปนะอ่ะพี่ ไอ ถ้าครูเขียนบรรทัดข้างล่างลูกมองเห็นไหมครับ
จะไม่เห็น
อ่ะน่าจะไม่เห็นงั้นมาขึ้นฝั่งใหม่เนาะ โอเค อ่ะ
มอม้าครับ
มอม้า แล้วก็
ยอยักษ์
แล้วก็
ลอลิง
ฮะ ลิงกับเรือไหนอยู่ก่อน
ลิงเหรอ ลิงเหรอ
ลิงกับเรือไหนอยู่ก่อน
เรือ
อ่ะถูกยัง ถูกยังคะ อ่ะ อ่ แล้วก็รอ อ่ะรอลิงครบหรือยังหกตัว ครบแล้ว แล้วก็ตัวอะไรต่อคะ
ช่วงบ่ายนี่คือปกติเลยนะ ช่วงบ่ายนี่เวลาปกติ
อะไรนะ
ช่วงบ่าย
ใช่หรือเปล่า
พี่ยังสับสนเลยเวลา
อ่าโวแหวน แล้วก็สออะไรคะ อ่ะสามสอนี่อะไรอยู่ก่อน ใครว่าสอเสือยกมือ ใครว่าสอสารายกมือ ใครว่าสอเสือยกมือ อ่า อันไหนล่ะเนี่ย
กิม อากิม
อ่า
กิมขึ้นนั่งบนเก้าอี้เลยนะครับอากิมครับ
สอสารา
เริ่มแล้วนะ
แล้วก็สอฤาษี
เริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะ
แล้วก็สอเสือนะคะ เรียงแบบนี้นะ ปากกาไม่ค่อยติด สอเสือแล้วตัวอะไรต่อเอ่ย
อ่ะถ่ายรูปแล้วส่งไปให้หมาม้าดู
อารีนาสอเสือแล้วตัวอะไรต่อคะ
ขึ้นนั่งเก้าอี้เร็วครูปากับคุณครูแอดจะมารับไปแล้วนะ
อะไรนะ สอเสือแล้วตัวอะไรอ่ะ
เร็วๆครับเร็วๆครับ ผ้าปิดจมูกให้ด้วยครับ
ฮะ อ่ะหอหีบ ใส่ผ้า แล้วก็รออะไรคะ อ่ารอจุฬา นี่เสียงเดียวกันเลยนะ รอจุฬากับรอ ลิง อ่า เสียงเดียวกันเลย แล้วก็สองตัวสุดท้ายก็คือออ่าง แล้วก็ อ่าออ่าง แล้วก็ฮอนกฮูก อ่า จบแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วต้องทำยังไงคะ เคยสอนไปแล้วว่าถ้าเสร็จงานต้องปึ๊บ อ่า ขีดเส้นใต้ การขีดเส้นใต้ต้องเว้น
นี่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 คิ้วอะไร
ต้องเว้น
คิ้วอะไร
ต้องเว้นหนึ่ง
เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ฝึกอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ครูฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็เอาภาพบรรยากาศในห้องเรียนมาฝาก อย่าลืมทำงานส่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ